สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมครับผมวันนี้ไปกู้ตุ้มกันอีกแล้วจ้า นะวันที่ยี่สิบสามธันวานะครับสองห้าหกหกจ้า ไปจ้าไปกู้ตุ้มกันครับผม วันนี้เดินทางกู้ไกลหน่อยนะครับผมเพราะว่าจะอยู่ห่างบ้านหน่อยนะครับ ก็ช่วงนี้ป่าเริ่มออกแล้วนะครับตามฤดูนะครับผมก็ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็ช่วยก็มีการทอดแหตกปลากันเป็นธรรมชาตินะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้เราจะได้มากได้น้อยนะครับผม ไป ครับลูกแรกลงจอดครับผม ครับลูกที่หนึ่งนะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า ดูกันครับว่าจะมีตัวดีไหมเอ่ย
ต้องใช้ของไอ้ลุงนั่น แต่ไม่เห็นเรือมัน
ลูกแรกนะครับเตรียมตัวขึ้นนะครับผม มาแล้วจ้าลูกแรกนะครับ
ออกได้ออกได้ ได้ไหมลุงพอพอได้หน่อยหน่อย
ลูกแรกนะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ตัวดีไหมเอ่ยโอ้ยลูกแรก เอาเรื่องครับ อ่าฮะมีพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ติดมาหนึ่งตัวนะครับ
เวลาหย่อน
นี่ ลูกแรกเอาเรื่องครับผม จะทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับลูกแรก ทำการใส่อาหารลูกแรกนะครับผม เดี๋ยวลงต่อเลยครับผม โอเค ไปต่อกับลูกที่สองนะครับ โอเคครับไปต่อกับลูกที่สองจ้า โอเคลูกที่สองลงจอดครับผม ลูกที่สองก็ทำการปลดหลักอยู่นะครับผมเพราะว่าไม่รู้ พ่อหนุ่มผู้ใดเอาตุ้ม ลงทับไว้พอดีเลยครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับมีตัวไหมเอ่ย สำหรับลูกที่สองนะครับ ปลดหลักแป๊บหนึ่ง มานะครับลูกที่สองขึ้นแล้วจ้า
งาหักเลยว่ะ
งาหักอะไรเงี้ย
อืมเหลือตัวเดียว
โดนทับปะเต
ฮะ
โดนทับปะเปล่า โอเคครับลูกนี้งาหักนะครับปลาออกบทเหลือสักตัวสองตัวได้นะครับลูกที่สอง ไม่เป็นไร ทำการเก็บไปเลยนะครับงาหักต้องไปทำงาใหม่ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สามครับผม ไป
แต่ก็ลงได้นะ
ลงได้อยู่เปล่า
ลงได้
โอเคจ้าไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม ถึงแล้วจ้าลูกที่สามโอเคครับลูกที่สามนะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า ปลดหลักก่อนนะครับผมลูกที่สาม มาแล้วจ้าลูกที่สามขึ้นแล้วนะครับผม
เหยื่อหมดเนี่ย แต่ไม่ให้เข้า
ไม่ค่อยเข้าไง เอาละลูกที่สามพอได้นิดหน่อยนะครับ ครับลูกที่สามพอได้นะครับนิดหน่อยนะครับไม่มากไม่มาย โอเคทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับ นะครับทำการใส่อาหารลูกที่สามก่อนนะครับผม ไปดูลูกที่สี่ต่อครับ อันนี้ใส่อาหารลูกที่สามก่อนนะครับผม นี่ลูกใหม่ลูกเก่านะ
ลูกใหม่
ลูกใหม่ไง โอเคลูกใหม่นะครับก็แช่น้ำไว้ไม่นานนะครับผมปลาก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ไปต่อกันลูกที่สี่นะครับ ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม พลาดสองลูกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับลูกที่สี่ จะแก้หน้าได้ไหมเอ่ย ไปจ้า โอเคครับลูกที่สี่เตรียมตัวลงจอดจ้าจอดครับผม โอเคครับลูกที่สี่ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันจะมาหันไม่เอ่ยลูกที่สี่ นี่ครับทำการดำ ปลดหลักอยู่นะครับลูกที่สี่ มาจ้าลูกที่สี่ขึ้นแล้วครับผม อ๋อเสียงตัวใหญ่นะครับน่าจะมีตัวอยู่ นี่ แค่ลูกเดียวนะครับที่เห็นในเรือ เพราะว่าสองลูกที่ผ่านมาไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
เข้ามา ลงเนี่ย
ไปกดไง กดเข้าอีกแล้วครับตรงนู้นก็ได้ตัวนะครับ
เข้ามาเก็บพังงาพวก
อือหือเอาเรื่อง โอเคครับโพได้เลยครับลูกที่สอง เอาเรื่องอยู่ครับผมกดตัวเบลเลอร์เลย เป็นโลนะครับไซส์นี้ โอเคเดี๋ยวทำการใส่อาหารต่อนะครับ การใส่อาหารลูกที่สี่ก่อนนะครับผม แน่นเรือตามเคยครับวันนี้
อ๋ออันนี้ไปไว้นู่น
โอเคจะไปต่อกันลูกที่ห้าครับโอเคครับไปต่อกันลูกที่ห้าเลยจ้าโอ้ย โลกว่าเลยครับตัวนี้ ไอ้มีมาสองตัวนะครับวันนี้ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับผม ใส่สวยๆทั้งนั้นเลย โอเคไปต่อกันลูกที่ห้าเลยจ้า โอเคครับลูกที่ห้าลงจอดจ้า เอา เอา ห้านะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า นี่ครับลูกที่ห้านะครับก็ทำการปลดหลักอยู่นะครับผม โอ้ยวันนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับห้าลูก ตัวสวยๆนะครับตะเพียนหางแดงนะครับปลาแม่น้ำ สนใจติดต่อได้นะครับ โอเคลูกที่ห้าขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม
โอ้โหไม่อยากจะถอยเลย
มาเลย ลูกที่ห้า เอาเรื่องอีกแล้วครับผม โอเคครับ เต็มลำ ห้าลูกนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวทำใส่การใส่เหยื่อแล้วลงต่อเลยนะครับสำหรับลูกที่ห้านะครับ โอเคครับจบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้จบภารกิจห้าลูกจ้า กลับบ้านได้ครับผม ไปจ้ากลับบ้านได้ครับผมเต็มลำอีกแล้ว อากาศหนาวนะครับผมน้ำก็เย็นเจี๊ยบเลย นี่ครับ ที่เขาปลดตวงนะครับโน้สองตัวนะครับตอนนี้จะเป็นเจ็ดแปดขีดตัวนู้นน่าจะโลกว่านะครับผม โอเคกลับบ้านได้ครับ ไปจ้า